8:05 น.เรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับ แจ้งท่านผู้ชมสักหน่อยว่า ติดตามสถานการณ์อุทกภัยก็ตามอยู่นะ ในส่วนของเศรษฐกิจก็ต้องตามปากท้องสำคัญที่สุดมีรายงานข่าวว่ากระทรวงการคลัง เตรียมหารือกับแบงก์ชาติเกี่ยวกับการกำหนดกรอบเงินเฟ้อใหม่ มีตัวเลขแล้ว
ค่ะ
รายงานระบุกรอบเงินเฟ้อปัจจุบันเนี่ยก็คือ 1-3%
ใช่ค่ะ
โดยที่แบงก์ชาติก็ยังไม่สามารถทำให้มาถึง ขอบล่าง
1% ได้
ถึงแม้แบงก์ชาติแถลงทุกทีก็บอกว่าคาดว่าปลายปีนี้จะถึง
ค่ะ
ที่สุดมีแหล่งข่าวบอกนะครับทุกผู้ชมครับว่าเตรียมจะหารือโดยกระทรวงการคลัง เตรียมจะ
เสนอขยับกรอบเงินเฟ้อปีหน้าเป็น 1.5 ถึง 3.5% ค่ะ
จากเดิมก็คือ 1-3 ใช่ไหม
ค่ะ
เพื่อ
ให้แบงก์ชาติมีช่วงปรับลดดอกเบี้ยนโยบายได้มากขึ้น
พูดกันตรงๆก็คือลดดอกเบี้ยได้แล้วประมาณอย่างนั้นใช่ไหมและยังไงต่อ
ค่ะ ก็คือระยะห่างการบริหารกรอบเนี่ยมันจะยังเท่าเดิมอยู่นะคะก็คืออยู่ที่ 2%
แต่ยกขึ้นไปเป็น 1.5 ถึง 3.5
จากเดิม 1-3% ค่ะ
ขนาดหนึ่งยังทำไม่ถึงเลยในช่วงที่ผ่านมาแล้วกระทรวงการคลังปรามาสแล้วโดยคุณเผ่าภูมิว่าคงไม่ถึง
ค่ะ
แต่แบงก์ชาติแถลงทุกทีว่าปีนี้ถึง 1% ใช่ไหมแต่ถึง1ก็ยังเป็นขอบล่าง คลังก็จะยกขึ้นไปหมายถึงจะเสนอกับแบงก์ชาติในการหารือเพราะแนวคิดกระทรวงการคลังเนี่ย
ต้องการเห็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของแบงก์ชาติลงมาให้สอดคล้องกับการปรับลดลงของอัตราดอกเบี้ยเฟดที่ 0.5%
หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากเฟดลดดอกเบี้ย 0.5 เร็วแล้วก็แรงผู้ว่าแบงก์ชาติบอกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยตามเฟด
ค่ะ แต่ว่าแนวคิดกระทรวงการคลังเนี่ยต้องการเห็นการลดดอกเบี้ยให้สอดคล้องกับเฟดนะคะโดยแบงก์ชาติเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นการที่ปรับลดแรงเกินไปแต่อย่างน้อยเนี่ยแนวคิดกระทรวงการคลังบอกมันควรจะต้องลงประมาณสัก 0.25%
แล้วที่แบงก์ชาติพยายามจะบอกว่าการลดดอกเบี้ยนโยบายมีผลช้ากว่าการใช้นโยบายทางการคลังเนี่ยกระทรวงการคลังได้บอกแล้วว่าไม่เป็นความจริง
เพราะเมื่อมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงทำให้ลูกหนี้สินเชื่อของสถาบันการเงิน 84 ล้านบัญชีมีภาระการจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ที่ลดลงทันทีค่ะ
สาเหตุที่แบงก์ชาติไม่อยากจะปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลงมาอาจจะเกรงว่าเงินเฟ้อจะขยับสูงขึ้นอ่ะ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวตามดูกันต่อท่านผู้ชม ก็ เอาล่อเอาเถอะกันมาเป็นปีแล้วเนี่ยตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐาข้ามมาจนรัฐบาลแพทองธาร แบงก์ชาติกนง.จะประชุมกันเมื่อไหร่
วันที่ 16 ตุลาคมค่ะ
16 ตุลาคม อ่ะผมกลับมาว่ากันต่อท่านผู้ชม